ไม่เปิด Yes! I'm back in the game. You know who it is, babe. 2010. Yeah, right.
ขอเสียงสุพรรณบุรีหน่อยลูก ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายได้เข้ามาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอมขอเสียงอีกทีหน่อยแล้ว ไม่ได้ร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญ เพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่ฉันถามเธอว่ายังไง อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้ง อยากได้กี่ครั้งนะถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอ ไหนใครกำลังเหงาส่งเสียงมาหน่อยแล้ว ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอกแม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอกลืมเธอเริ่มใหม่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเริ่มแต่อยากเริ่มใหม่แล้วสิน่า รักเกิน แทนแสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าทีแบบนี้ Oh no ระวังคนมันเหงาถ้าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเซลกันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
แล้วถ้าวันนี้ไม่ให้แกล้งแย่แกล้งหยอก แล้วถ้าวันนี้มันคือของจริงว่าไง แล้วถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่ น่า รักเกินนะแทนแสนดี ก็ยิ่งเธอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่แบบนี้ Oh no ระวังคนมันเหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนกำลังเหงาเพราะว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ระวังคนกำลังเหงาถ้าว่าถูกใจเขาให้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าถ้าเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาเศร้ากันมากๆถ้าหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วว่าเลยไปตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาอวดหัว แต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตา Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาคบแล้วก็จากไปผมนั้นโดนมาบ่อยเรื่องตกหลุมรัก เหมือนจะโดนคำสาปที่มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนเข็ดแต่ยังไม่ไหวเลยอยากมีไว้ออกแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่า คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง โอ้โอ้ก็ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาและวันที่เราได้นั่งมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า Oh, if you wanna be my baby and if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจและช่วยกันร้องมา คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำ คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องจะพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก่อนอื่นนะฮะต้องสวัสดีก่อนเลยสวัสดีชาวสุพรรณบุรีทุกคนด้วยครับผม และผมอยากพูดต่อว่าซินเจียอยู่อีซีนี่หัวชายนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆมีความสุขมากๆนะฮะและวันนี้ที่ผมได้มาที่นี่ต้องขอบคุณเจ้าของงานเขาด้วยขอเสียงให้เขาหน่อยเร็ว ดังกว่านี้ดังกว่านี้ เยี่ยมมากๆครับผมวันนี้นะฮะผมหวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขกลับบ้านไปอย่างเต็มๆนะฮะเขาบอกว่าถ้าเกิด วันแรกของปี ทุกคนมีความสุข ทุกคนก็จะมีความสุขตลอดปีตลอดไปนะฮะวันนี้ทุกคนที่ได้เจอผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะได้มีคิวมาเนี่ย นี่ถ้างานไม่ใหญ่ขนาดนี้นี่โอ้โห ผมบอกเลยนะฮะ ผมก็มา เพื่อคนสุพรรณบุรีไงต้องมาอยู่แล้วถูกไหม ก่อนอื่นขอ sound check เสียงอีกสักทีหนึ่งหน่อยแล้ว ไหนใครที่อยู่ที่นี่อยากจะเต้นบ้างขอดูมือหน่อยแล้ว ใครอยากสนุกไปกับผมบ้างในคืนนี้ขอดูมือหน่อยแล้ว